สวัสดีครับ พบกับเด็กช่างพาทำงานพากินพาเที่ยวนะครับ ช่อง CAR AUTO SERVICE นะครับ วันนี้มาทำงานนอกสถานที่นะครับ มาซ่อมรถแมคโครนะครับ คันนี้แอร์ไม่เย็น ตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วโดยช่างต้องนะครับ วาล์วตันนะครับทำการเปลี่ยนวาล์วเปลี่ยนไดเออร์แอร์นะครับผม ตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่นะครับ นี่ก็มาซ่อมอยู่ อ่า หน้าวัดคิดนะครับเขาเรียกว่าวัดคิดนะครับ อยู่ที่อำเภอเขาฉกรรจ์นะครับ ตอนนี้ก็เป็นสุสานนะฮะตรงข้ามกันเลย <laughs> ซ่อมแอร์อยู่ตรงข้ามกับสุสานเลยครับ เงียบเหงา <laughs> เงียบเหงา ซ่อมไปมีหลอนไปแน่ๆ อันนี้เขามาทำอะไรต้องเขาบอกมาเนี่ย
ลอกคลอง
อ๋อเขามาลอกคลองใช่ไหมไม่ไม่ได้ทำถนนใช่ไหมอ๋อเนี่ยตรวจเช็คเรียบร้อยฮะตอนนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับผมต้องเปลี่ยนวาล์วยัง
ก็ถอดแล้วแต่ยังไม่ได้ใส่
อ๋อโอ้ยมันร้อนไปหรือเปล่า <laughs> ต้องแม่ก็หมุนหนี หมุนหลบหน่อยไหมหมุนหลบไปทางนู้นไหม
หลบไปฝั่งนั้นมันจะขวางถนนไหม
ไม่ไม่ไม่เรา อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วถ้าเราหลบแดดมันจะขวางถนนใช่ไหมถ้าเราหันไปทางนู้นเลยไหมแดดก็ส่องหลังอยู่ดีใช่ไหมเออเมื่อเช้านี้ก็ไปซ่อมมาคันหนึ่งนะครับ อยู่ที่อ่าบ้านคลองฝักมีดนะฮะเขาทำเขื่อนกันอยู่นะครับ แต่เมื่อเช้าไม่ได้ตามไปถ่ายนะครับ เมื่อเช้าอยู่เฝ้าหน้าร้าน ให้ลูกน้องไปเลยไม่ได้ถ่ายนะครับ อันนี้ก็เลยเอาคันนี้มาฝากครับผมกำลังจะดำเนินการนะครับ